สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ฉันพาทุกท่านนะคะ ลงมายังสวนมะนาวของพี่ชารีค่ะ วันนี้เรายืนอยู่กับนี่นะคะดีเจชารีของเรานะคะ ตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ช่วยเปิดตลาดนะคะ สีทองที่ยโสธรคู่กับพี่นวลพี่เป๋านะคะเดี๋ยวจะให้พี่ชารีแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชารีค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชารีคะที่นี่อยู่ที่อำเภออะไรคะ
เลิงนกทาจังหวัดยโสธรครับ
อ๋อโอเคเลย แล้วพี่ชาลีเนี่ยได้ใช้สีทองกับมะนาวของพี่ชาลี
สองครั้ง
สองครั้งฉีดไปสองครั้ง
หลังจากที่ผมดูแล้วมันโทรม
อ่า
ก็คิดว่าจะตัดทิ้งแล้ว
อ่า
เพราะมันหลายปีแล้ว
อื
ก็เลยมาลองใช้ดูเผื่อมันดีขึ้น
ม
พอใช้เสร็จดูสิครับ
อ่ะ
เหมือนปลูกใหม่เลย
มันเป็นยังไงเหมือนพวกใหม่เลย
<laughs> เหมือนปลูกใหม่เหมือนปลูกใหม่เลย
โอ้ ยดกมากเลยดูสิคะท่านผู้ชม
นี่ครับ แล้วทั้งแทงช่อแทงดอกแทงอะไรขึ้นมาติดหมด
ดูดกมากๆแล้วได้ข่าวว่าขั้วเหนียวไหมคะขั้วเหนียวไหม
ครับ คือเป็นดอกเท่าไหร่มันจะเป็นลูกหมดเลย
มันติดหมดเลยไม่ร่วงเลย
ติดหมดเลย ครับก็ดูนี่เป็น
นี่มาดูกัน
อันนี้
อ่ะ
เป็นเก็บไปเรื่อยเก็บทุกวันวันนี้ก็ได้เป็นกระสอบ
อ่ะโอ้นี่
นี่เนี่ยมันจะออกใหม่เรื่อยๆปกติถ้าอยู่ข้างล่างนี่
อ่ะออกอย่างนี้เรื่อยๆ อืม
มันจะร่วงหมด
อ๋อ
ทีนี้มันเหนียวขั้วมันเหนียวครับนี่ขั้วมันเหนียว
มันนี่
มันจะไม่ติดลูกใช่ไหมพี่
ใช้ตัวนี้ ปกติแล้วถ้าเป็นดอกมันก็จะร่วงไปถ้ามันลูกโตแล้วอันนี้เห็นไหมมันสมบูรณ์จนต้นแตก <laughs> จนแตกเลย
สมบูรณ์มากโอ้
สมบูรณ์มาก
ยดูสิเนาะสองรอบเองดูสิ
นี่ครับ ช่อมันจะขึ้นใหม่เรื่อยๆคือเป็นดอกเท่าไหร่มันเหลือหมด
เหลือหมดไม่ร่วง
อยู่ตรงโคนก็มีครับอยู่ตรงโคนก็มี
อยู่ที่โคนก็มีฉีดสองรอบใช้ตัวนี้
เนี่ย ครับ หลังจากที่ผมจะตัดทิ้งแล้ว กะว่าจะโค่นทิ้งเพราะมันนานแล้วว่าจะปลูกใหม่
อื
พอดูไปดูมาอ้าว
ม
มันเหมือนปลูกใหม่เลย
<laughs> เหมือนได้มะนาวใหม่เลยเหมือนปลูกมะนาวใหม่เลยนะคะ
ก็ทำให้เรา มันใช้ได้
โอ
สุดยอดเลยนี่มาดูตรงนี้ครับนี่
้สุด มาดู โอ้
ครับ
ดูเถอะ
จากมะนาวที่จะโค่นทิ้งแล้วนะนี่
อ่ะ โอ้
มันหลายปีแล้วนี่
ยสุดยอดเลยเหมือนได้มะนาวใหม่เลยเนาะ
มันกลับมาฟื้นใหม่
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
เหลือเชื่อเหลือเชื่อครับเนี่ยสีทองนาโนเขาใช้ดีดีมากๆจากที่ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้
เหลือเชื่อเหลือเชื่อนะคะ
นี่ว่าจะโค่นทิ้งแล้วมะนาวพวกนี้ เพราะมันหลายปีแล้ว
แล้วได้ข่าวว่าพี่ชารีก็ได้ใช้กับข้าวด้วย
ต้นข้าวด้วยครับเดี๋ยวจะไปพาไปดู
โอ้เดี๋ยวจะไปดูนาข้าวกับพี่ชาลีนะคะ
นาข้าวครับ ครับ
โอ้โหนี่นะคะสำหรับท่านผู้ชมที่มีมะนาวนะคะ สามารถที่ใช้สีทองฉีดกับมะนาวได้เลยนะคะ ซึ่งพี่ชาลีก็ได้ฉีดไปแล้วสองรอบเดี๋ยวพี่ชาลีฝากอะไรถึงท่านผู้ชมสักนิดค่ะ
ครับก็อย่าลืมนะครับนี่คือนวัตกรรมใหม่ที่พี่น้องเกษตรกรต้องควรต้องใช้ ต้องปรับความคิดใหม่ ฉีดแล้วมันได้ผลจริงๆครับเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะเป็นอย่างนี้จากต้นมะนาวที่จะโค่นทิ้งแล้ว
ค่ะ
มันหลายปีแล้วมะนาวต้นนี้ แต่มาดูแล้วไม่โค่นแล้วทีนี้ มีแต่จะเสริมมีแต่จะฉีดไอ้นี่เรื่อยๆผมฉีดสองครั้งครับนี่ ผมแปลกที่มันแทงยอดใหม่แล้วก็เป็นลูกออกมาเท่าไหร่เหลือหมด
โอ้
ดอกไม่ร่วง ครับผมอันนี้ฝากพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ชาลีค่ะสำหรับวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ